ขอสามพยางค์อีกทีดิอะไรอุ้ยขอฟังดิขอสามพยางค์
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด เอาละ นี่วันที่อะไรเนี่ย
ยูอยากกินซาลาเปา
นี่วันที่อะไรเนี่ยอยู่ดีก็บอกพูดเลขนี้มาเอาอะไรวะบอกขอสามพยางค์แต่บอกเลขว่ะยู บ้านเราไม่ได้ไอ้นี่ตัวเลขขนาดนั้นลูก
อย่า
เออ เออตอนแรกหกศูนย์แปดแล้วก็มาหนึ่งหกแปดใช่ไหมทุกคนจริง งง
อืมอืม
สั่งซาลาเปาใช่ไหมลูก
อืมอืม
ทุกคนบอกว้าวุ่นเลยทีนี้มาอยู่
ทำไมอ่ะ
ก็พอบอกเลขไง พอบอกเลขก็เลยว้าวุ่น
ทำไมเขา
อุ้ยทำไมเลยนะเฮ้ยดีๆทำไมเลยนะ
เนี่ย
ทำไมเลยนะคะ
and star drag อืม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 
มายูอยากเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
อยากเป็นอะไรนะ
เป็นผู้หญิง
อยากเป็นผู้หญิงอืมเป็นผู้ชายไหม
ไม่
ไม่เป็นเนาะ มายูมีคนบอกว่าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้าอ่ะ ยูรู้จักปะ
ไม่
ไม่รู้จักเลยเหรอะคะ เห็นไหมมายูไม่เลยรู้อะไรเลยลูก ยังไม่อิ่มค่ะ
อืมอืมอืม
อุ๊ยมายูมีคำถาม ยูต้องตอบนะ หันไปแล้วพูดดีๆนะมีคนถามว่าแม่เมย์ดุไหม
เออบางที
อะไรนะคะ
บางที
บางทีดุเหรอ อืม
อะไร อ๋อ
แม่เมย์ดุไหมคะ
นิดนึง
นิดนึง <laughs> นิดนึง เวลาดุแม่เมย์เป็นไงทำหน้าดิ ทำหน้าอย่างนี้เลยเหรอไหนอีกทีดิอีกทีดิ อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะอ่ะกล้องกล้องต่ำนะใหม่อีกทีดิไหนแม่เมย์ทำหน้าไง อือหือแล้วพูดว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
เหรอแต่ทำหน้างั้นเหรออืม
มันไม่ได้ดุหนูนานแล้ว
อุ้ยพูดดี พูดดี อืม
Let's use that ace stack
พูดดีอย่างนี้ให้รางวัลเลยดีกว่าอยากได้อะไรคะ
ไม่รู้
เดี๋ยวสั่งซาลาเปาให้ลูก กี่โมง อุ๊ยมียูมีคนถาม ตอบดีๆนะ เขาถามว่าพ่อกับแม่ใครดุกว่ากัน
มัมป๊าป๊าดุน้อยแต่ว่าตอนที่ดุดุแรงมามีดุเยอะแต่ว่าหนูชินแล้ว แต่ไม่แรงเท่าป๊า
<laughs> มีดุบ่อยกว่าฮะดุบ่อยตลอดเลยฮะ
ป๊าป๊าให้หนูทุกอย่างหนูอยากได้
อะไรนะพูดอะไรนะ
ป๊าป๊าให้หนูทุกอย่างหนูอยากได้
อ๋อป้าให้ทุกอย่างที่หนูอยากได้โอ
แล้วป๊าป๊าก็ไม่ดุ
้ ไม่รักก็ไม่ดุใช่ไหมอืม อืม
หนูจะเล่นหนูจะเล่นเกม
อุ้ยระวัง
ก็ต้องไปแล้วเหรออ๋อ
ทำอะไรลูก
เขาเล่นอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงหายไปไหนไม่รู้ อ๋ออยู่นี่
เก็บเลยต้มอ่ะซนมากเลยอ่ะ จริงเลยอ่ะกัดอะไรไปเรื่อยเลยอ่ะ
ใส่แบบละ เล่นอันนี้แทนเขาต้วม ต้วม เขาสวยท่วมสวยท่วม ต้วมเล่นอันนั้นแทน แม่ดูข้าวต้มไม่อยากเล่นด้วย
อืม อืม นี่พี่ๆก็บอกห้านาทีแล้วนะไหนบอกจะเล่นไวโอลิน
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ อืมไม่อยากโชว์ใช่ไหมอืม โอเคไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนบอกรอฟังอยู่ ทุกคนบอกน้องบอกว่ายังไม่พร้อม ไว้เดี๋ยวน้องพร้อมน้องโชว์เองใช่ไหมคะไม่กดดันเนาะ โอเค เนาะอืม
อืมอืม
งั้นแม่โชว์ได้ไหม
โชว์แหละ
แม่โชว์ได้ไหม แม่ขอแบบร้องเพลงโชว์ได้ไหม
ไม่
ไม่เหรอ แม่ร้องเพลงเพราะนะ
ไม่ อืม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  ทำไมหมามีถอนหายใจอ่ะ
ฮะ
ทำไมแม่ถอนหายใจ
แม่ไม่ได้ถอนหายใจแม่แค่ ทานข้าว
หนูเห็นมามีหอนหายใจ
ฮะ
หนูเห็นมามีถอนหายใจ
เหรอแม่ถอนหายใจเหรอ ฮ่า ไปแล้วเหรอลูก โอเค น้องเดินไปแล้วค่ะ ไปอยู่แถวนี้แหละอยู่ตรงโต๊ะนู้น อุ๊ยมายูมีห้าแสนใจแล้วอะ เอา ต้ม ต้มระวังตก ยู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 จับเออกีดีลูก
ข้าวต้ม ข้าวต้มตกแล้ว
น้องซนมากเลยอ่ะ
โอเคข้าวต้มไม่ตกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูปล่อยเขาไม่เป็นไรปล่อยเขาโอเค ปล่อยเขา หมาที่บ้านข้าวต้มอะค่ะเขาจะเป็นแบบ เหมือนเขาชอบขึ้นที่สูงอะแล้วเขาก็เหมือนกับแบบไปนั่งอยู่ตรงที่สูงสูงหวาดเสียวอะกลัวเขาตกแล้วเขาเพิ่งเมื่อวานเขาเพิ่ง เมื่อวาน เออเมื่อวานอะเขาเพิ่งตกอะเหมือน ตกจากโซฟาอะไรอย่างเงี้ยอืมดื้อมากเลยอะค่ะ กินปู กินปูก้ามปู น้องเหรอคะ น้องไปไหนน้องไปนั่งกับโซฟาแล้วค่ะ
ปวดฉี่ มันมีดูข้าวต้มหน่อยหนูไปฉี่
ได้ค่ะ
ปวดอึ
อุ้ย
แม่
จ๋า ฮะ บอกพี่เขาดิลูก ต้มต้องเงียบกว่านี้ลูก ต้มเสียงดังมาก ข้าวต้มพันปอมค่ะปากเปาะมาก แล้วก็ เป็นปอมเกาหลีมาจากเกาหลี ต้มระวังตก
มันมีก็ไปเอาเขาดี
เออ มานี่ ต้ม เธอเนี่ยจริงๆเลย ไปอยู่บนสูงทำไมอ่ะอืมเนี่ย อ่ะ อยู่สูงมาก น้ำตาเต็มเลยลูกอืม เราไม่ได้เช็ดเลยต้องเอาผ้ามาเอาที่เช็ดก่อน อืม อืม อะไรนะคะ ข้าวต้มดีๆสิลูกเราซนมาก ซนสุดๆเลยอ่ะหืม ซนมากเลยหมามีไม่คิดว่าหนูจะซนขนาดนี้นะเนี่ย ซนแบบ ที่สุดอ่ะ มาดีๆแล้วไม่ตกไม่ลงแล้วนะไม่ลงนะ ลงแล้วอย่าตกเลยนะ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลอีกนะลูก เมื่อวานก็ไปโรงพยาบาลมาทิ้งแล้วมานี่ หืม เมื่อวานก็ตกเก้าอี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ถ้าจะขึ้นมาก็ขึ้นมาตรงนี้ มา ข้าวต้มเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นข้าวต้มเป็นผู้ชายค่ะ ลงไหมมาลง มาลง ลงแล้วไม่สนนะแล้วไม่ไปขึ้นโซฟาสูงๆอีกนะลูก เป็นอะไรทำไมต้องขึ้นโซฟาสูงๆแล้วลุ้นจะตกอ่ะ เออ เอาเอาเอาให้เขากัดนิดนึงได้ไหมแล้วก็น้องเนี่ยเข้าห้องน้ำเอาให้เขากัดนิดนึงตัวนึง เออ น้องมายูอยากเห็นน้องมายูเข้ามายูเข้าห้องน้ำไปแล้วค่ะ มายูปวดท้องเข้าห้องน้ำไปแล้วค่ะ ขุนพลเหรอพี่ขุนเหรอคะ พี่ขุนไม่ค่อยสบายค่ะ ขุนแก่แล้วพี่ขุนเป็นเป็นอัลไซเมอร์แล้ว พี่ขุนก็จะ อยู่ในการดูแลแบบคนแก่ ต้องอยู่แบบ พี่ขุนไม่รู้เรื่องอะไรแล้วค่ะมันจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว น้องมายูไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ ขอติดตามได้ค่ะทำไมจะไม่ได้ค่ะได้สิคะ พ่อไม่อยู่ค่ะไปทำงานค่ะกลับเสร็จดึกค่ะ แม่มีอะไร แม่เมย์ไม่ไม่ล้างมือเหรอเออไม่ได้ล้างเลยอะ ไม่เป็นไรหรอก ซาลาเปายังค่ะน่าจะนานเป็นชั่วโมง จริงๆควรจะล้าง แต่ขี้เกียจเดิน Harris Harris คุณ คนดูเยอะมาก อืม นี่ไงขายเสื้อผ้า ชุดนี่ไงคะเอาไปล้างมือ พอทักก็เลยรู้สึกจริงว่าอะไรลืมล้างอะชุดที่ร้านนะคะ มีเข็มขัดกระแทกแยกต่างหาก เดี๋ยวสักครู่ก็จะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ